หากคุณเป็นอีกหนึ่งคนที่รักในการทำกิจกรรมกลางแจ้ง วันนี้เรามีกล้อง Action Camera มาฝากกันค่ะ ตัวนี้เป็นกล้อง Ajiko Action Pro บอกเลยว่าภาพคมชัด ถ่ายได้ทั้งภาพทั้งวิดีโอ และถ่าย Time-lapse ได้ด้วยนะ ใครเป็นสาย adventure เดินป่าไปทะเล เดินเขาปั่นจักรยานบอกเลยว่าห้ามพลาดเลยค่ะสำหรับกล้อง Action Camera ตัวนี้ เก็บทุกช็อตประทับใจสามารถใช้เป็นกล้องถ่ายภาพใต้น้ำได้ด้วย ภาพจะสวยขนาดไหน วิธีใช้งานเป็นยังไงและในกล่องมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไป unbox พร้อม ๆ กันเลยค่ะ
กล้อง Action Camera Ajiko Action Cam ตัวนี้นะคะมาพร้อมกับเซ็นเซอร์สุดพิเศษเลย เป็นเซ็นเซอร์คุณภาพสูงจาก SONY แท้ 100% ความละเอียดตัวนี้สูงสุดระดับ 4K เลยนะคะ เชื่อมต่อดูผ่านแอปได้ด้วย เป็นแอป XDV Pro แบตเตอรี่ในตัว 900 มิลลิแอมป์รองรับเมมการ์ดสูงสุด 128 กิกะไบต์สามารถใช้เป็นกล้องถ่ายภาพใต้น้ำได้ด้วย ถ่ายได้ทั้งภาพนิ่งและวิดีโอเลยนะคะ เชื่อมต่อข้อมูลด้วยพอร์ต Type C ถ่ายวิดีโอ Time-lapse ได้ด้วยนะคะสำหรับกล้องรุ่นนี้ของเรา เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ในกล่องไปพร้อมๆกันเลยนะคะ 1. เขาจะมีสายรัดมาให้ 1 เส้นแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะมีสายชาร์จแบบ Type C แบบนี้เลยนะคะ ให้มาด้วย นอกจากนั้นยังไม่พอยังจะมีอุปกรณ์เสริมต่างๆสำหรับใช้ต่อกับหมวกและอื่นๆ ให้มาแบบนี้เลย บอกเลยนะคะว่าพร้อมใช้งานอุปกรณ์แน่นครบมากๆ คู่มือการใช้งานสำหรับกล้องเราก็คือมีให้ไปเลยเป็นภาพสีสวยงามแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนประกอบของกล้องไปพร้อมๆกันดูชัดๆเลย เขาจะมีเคสกันน้ำมาให้กับตัวกล้องแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนสามารถสั่งการผ่านรีโมทได้ด้วยสั่งถ่ายต่างๆนะคะ ตัวเคสสามารถเปิดด้านบนได้แบบนี้นะคะสำหรับใครที่ต้องการถอดหรือนำไปติดตั้งก็คือสามารถทำได้แบบนี้เลยง่าย ๆนะคะ ใส่ง่ายถอดง่ายสำหรับเคสของเราไม่แน่นจนเกินไป ด้านหน้านะคะจะมีหน้าจอขนาด 1.4 นิ้วใช้เซลฟี่ได้ ด้านหลังจะเป็นจอขนาด 2 นิ้วค่ะทุกคน ให้ภาพคมชัดสูงมาก ตัวกล้องนะคะ สามารถถ่ายภาพวิดีโอแบบ 4K ถ่ายได้ทั้งภาพนิ่งแล้วก็คลิปเลย เปิดมาด้านล่างนะคะ จะพบกับตัวแบตเตอรี่ของเรา ขนาดความจุ 900 มิลลิแอมป์ตัวแบตเตอรี่สามารถถอดออกมาแบบนี้ได้ด้วยนะคะทุกคน แล้วพอเราพลิกมาด้านขวาก็จะมีปุ่มบังคับควบคุมต่างๆของกล้อง ในบริเวณด้านบนนะคะ จะเป็นการเลือกโหมดถ่ายภาพและก็ปุ่มตกลงค่ะ ในส่วนของด้านซ้ายจะเป็นช่องเสียบตัวสายชาร์จ แล้วก็ช่องใส่ Memory Card และต่อ HDMI นะคะ เดี๋ยวทดสอบการใช้งานกันเลยค่ะ กดปุ่มโหมดค้างไว้จะเป็นการเปิดเครื่องนะคะทุกคน เครื่องก็จะเปิดขึ้นมาเป็นแบบนี้เลย สำหรับตัวกล้องด้านในนะคะ หน้าจอสามารถสัมผัสได้ด้วย ถ่ายภาพสูงสุดระดับ 4K ได้เลยง่ายๆแบบนี้ค่ะ ตัวกล้องจะมีการใช้งานที่ลื่นไหลมากๆ เมนูด้านในกล้องจะเป็นภาษาไทยนะคะ ใช้งานง่ายไม่งงแน่นอน สามารถเปลี่ยนภาษาได้ถึง 16 ภาษาเลย ใครอยากจะใช้ภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยปรับได้นะคะ เมื่อกดด้านบนจะเป็นการเปลี่ยนโหมดสำหรับถ่ายภาพถ่ายวิดีโอต่างๆ สามารถปรับได้ตามต้องการเลยนะคะ เดี๋ยวเราทดสอบถ่ายภาพกันดูนะคะ ภาพก็จะประมาณนี้เลย พอถ่ายภาพเสร็จภาพและวิดีโอของเราก็จะบันทึกลงในเมมให้เราอัตโนมัติเลยนะคะทุกคนค่ะโหมดบันทึกวิดีโอก็เช่นเดียวกันกดตรงปุ่มโอเค1ครั้งเพื่อบันทึกแล้วก็กดอีกครั้งหนึ่งเพื่อหยุดนะคะใช้งานได้ง่ายมากๆเลยสำหรับกล้อง Action Camera ของเรารุ่นนี้ วิธีการเชื่อมต่อแอปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำยังไง ก่อนอื่นเลยนะคะ ทุกคนดาวน์โหลดแอปพลิเคชันของตัวกล้องมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ ตัวแอปจะเป็นแอป XDV Pro ติดตั้งลงเครื่องได้เลยจ้า รองรับการใช้งานทั้ง Android แล้วก็ iOS เลยนะคะ รอน้องเขาดาวน์โหลดสักครู่เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็เข้ามาเปิด Wi-Fi ที่ตัวกล้องนะคะ จากนั้นก็ทำการเชื่อมต่อได้เลยค่ะ เขาจะแสดงชื่อ Wi-Fi แล้วก็รหัสขึ้นมาแบบนี้ สามารถเปลี่ยนได้ที่หลังนะคะ เรื่องของรหัสผ่านถ้าใครต้องการเปลี่ยน จากนั้นมาที่โทรศัพท์มือถือให้เชื่อมต่อกับ Wi-Fi ของกล้องได้เลย ซึ่งตรงนี้จะขึ้นว่าไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่ต้องตกใจนะคะ เชื่อมต่อได้เลย ใส่รหัสผ่านแบบนี้ได้เลยค่ะ เมื่อเราเชื่อมต่อและใส่รหัสผ่านแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นก็เข้าไปที่ตัวแอปแล้วก็กดเชื่อมต่อตัวกล้องค่ะ รอเขาทำงานสักครู่นะคะ จากนั้นเราก็จะทำการเชื่อมต่อกล้องสำเร็จแล้ว สามารถดูภาพได้แบบนี้เลยค่ะทุกคน ใช้งานได้ง่ายมากๆ ไม่ว่าจะดูภาพดูวิดีโอก็ทำได้เลย ฟังก์ชันการใช้งานเบื้องต้นนะคะ สามารถปรับความละเอียดภาพได้ทั้งภาพนิ่งแล้วก็วิดีโอ แล้วก็ที่สำคัญนะคะความคมชัดตรงนี้ปรับได้สูงสุดถึง 3 ระดับเลย ปรับได้ตามต้องการเลยนะคะสำหรับฟังก์ชันต่างๆในการใช้งานของตัวกล้อง Action Camera ของเรารุ่นนี้นะคะ เมื่อเราปรับตั้งค่าตั้งอะไรเสร็จแล้ว ทั้งนี้ยังสามารถปรับตั้งค่าวันที่และเวลาได้ด้วย สามารถเลือกเป็นบันทึกได้ทั้งวันเดือนปี ปีเดือนวัน หรือเดือนวันปีแบบนี้ได้เลย แล้วแต่สะดวกเลยนะคะทุกคนค่ะ ปรับความคมชัด ปรับทั้งวิดีโอ ปรับทั้งภาพนิ่ง สามารถทำได้หมดเลย พอเราตั้งค่าเสร็จแล้วเราก็กดบันทึกให้เรียบร้อยด้วยนะคะ เท่านี้ก็สามารถที่จะกดถ่ายภาพถ่ายวิดีโอหรือเปลี่ยนโหมดจากหน้าแอปได้ง่ายๆแล้วค่ะ ไม่จำเป็นต้องกดผ่านตัวกล้องก็ใช้งานได้นะ ใช้งานได้ง่ายมากๆ เดี๋ยวไปดูวิธีการเซฟภาพแล้วก็วิดีโอลงมือถือกันดีกว่าค่ะทุกคน ก่อนอื่นเลยนะคะ กดมาที่อัลบั้มที่อยู่บริเวณด้านล่าง จากนั้นเขาก็จะมีตัวภาพตัววิดีโอขึ้นมา แล้วก็เลือกตรงตัว3ขีดด้านขวามือด้านล่างนะคะ แล้วก็เลือกตรงที่วิดีโอที่เราต้องการจะบันทึก จากนั้นก็คือกดเซฟได้เลยง่ายๆ รอเวลาเซฟไฟล์สักครู่เดียวก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนค่ะ ฟังก์ชันที่จำเป็นกับการใช้งานเบื้องต้นก็จะประมาณนี้เลยค่ะ ภาพจากกล้องจริงๆคือคมชัด คมสวย คมกริบมากๆเลยแบบนี้นะคะทุกคนค่ะ อยากจะถ่ายวิดีโอ อยากจะถ่ายเป็นภาพนิ่งก็สามารถทำได้เลยจ้า ใช้งานได้ง่ายมากๆเลยนะคะ สำหรับตัว Action Camera ของเรา
เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนกับน้อง Ajiko Action Pro กล้อง Action Camera ของ Ajiko ตัวนี้ ภาพสวยถูกใจกันไหมคะ ใครถูกใจอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติม ทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ และเพื่อไม่ให้พลาดไอเทมใหม่ๆ ที่น่าจับจอง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้กับ Ajiko ของเราด้วยนะคะ